สวัสดีค่ะ นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปภาคต่อนะคะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะสนใจที่จะเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยนะคะร้านสปาร้านนวดต้องการที่จะมีสปาศีรษะเวียดนามนะคะไว้ต่อยอดนะคะไว้เพิ่มยอดขายในร้านก็ต้องทำยังไงคะอาจารย์จะต้อง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่การเรียนเป็นอย่างไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบนะคะอันดับแรกคุณสนใจนะคะคุณสนใจคุณมีพื้นฐานสมมุติว่าร้านเสริมสวยคุณสนใจคุณมีพื้นฐานนะคะคุณก็ทักเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะของอาจารย์นะคะก็จะสอนนะคะ1วันนะคะสอนตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะเริ่มกันตั้งแต่9โมงจนถึง5โมงครึ่งเลยหรือว่า6โมงแล้วแต่ว่าจนกระทั่งว่าคุณเป็นนะคะจับมือสอน 1ต่อ1นะคะวันนั้นครูก็จะปิดร้านเนาะจะไม่รับลูกค้าเลยนะคะจะทุ่มเทนะคะให้เวลาทั้งหมดสำหรับคุณนะคะเรียนจนเป็นเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าไม่มีประสบการณ์หรือว่ามีประสบการณ์แล้วนะคะจะเรียนได้ไหมนะคะครูจะสอนเฉพาะที่เน้นๆเลยเริ่มกันตั้งแต่เช้าก็จะมีการไหว้ครูก่อนนะคะไหว้ครูนะฝาก เนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะคะครูพ่อปู่ชีวกก่อนนะคะสองก็คือเราจะมาเรียนทฤษฎีกันครูก็จะมีเอกสารให้นะว่า เริ่มต้นนะคะสปาศีรษะเวียดนามทำอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะนวดแบบไหนอะไรยังไงครูก็จะอธิบายนะคะแล้วถ้าเกิดว่านักเรียนมีคำถามว่าอุปกรณ์ซื้อที่ไหนอะไรยังไงเทคนิคแบบไหนก็ครูก็จะมีคำตอบในช่วงนะคะ เรียนทฤษฎีตอนเช้านะคะเสร็จแล้ว ครูนะคะก็จะลงนะคะก็จะลงคอร์สนะคะที่ครูเป็น signature ของร้านไม่ว่าจะเป็น60นาทีหรือ90นาทีให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนรู้น้ำหนักมือให้รู้ว่าได้รับการบริการแบบไหนแล้วถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาแล้วจะได้รู้ความรู้สึกว่าจะต้องให้บริการลูกค้าแบบไหนนะคะเสร็จแล้วก็จะมีพักเที่ยง พักเที่ยงนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่าย นักเรียนนะคะถ้ามีหุ่นมาก็จะลงให้หุ่นนะคะครูก็จะยืนแนะนำให้หรือว่าครูเป็นหุ่นแล้วก็ให้นักเรียนลงกับหัวครูนะคะข้อหนึ่งดีก็คือครูจะได้รู้ว่าเธอทำได้ไหมน้ำหนักเธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือข้อดีคือครูจะยอมเสียสละนะคะหัวให้คุณนะคะเป็นเรียนรู้ไปเลยนะคะอันนี้ก็คือช่วงบ่ายนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมา แต่งเนื้อแต่งตัวกันสวยๆนะคะถ่ายรูปรับใบประกาศนียบัตรเป็นว่า1วันจบนะคะแล้วก็มานั่งนะคะถ่ายรูปทำคลิปนะคะโพสต์ เกี่ยวกับการ เรียนของคุณหรือว่าโพสต์รับลูกค้าได้เลยนะคะโพสต์รับลูกค้าได้เลยถ่ายรูปประกาศนียบัตรนู่นนี่นั่นนะคะเสร็จจบภายใน1วันนะคะเสร็จจบภายใน1วันมีคำถามยังมีเวลาสามารถถามต่อได้หมดเลยนะคะ ทำการตลาดแบบไหนทำอะไรอย่างไรนะคะ ชุดยูนิฟอร์มซื้อที่ไหนอุปกรณ์ การเรียนซื้อที่ไหนไม่ว่าจะเป็นครีมแชมพูครีมนวดทุกอย่างเคราตินอะไรแล้วแต่เลย ครูเปิดโอกาสให้ถามได้เลยครูมีคำตอบให้นะคะครูมีคำตอบให้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าครูนอกจากที่จะเป็นครูสอนอย่างเดียวแล้วครูยังให้บริการลูกค้าด้วยซึ่งปังมากนะคะปังมากเพราะฉะนั้น อันนี้คือการเรียนการสอนที่จะมาสอนกับครูนะคะหนึ่ง ข้อดีของการ เรียนนะคะกับครูสอนหรือเทรนเนอร์นะคะใกล้บ้าน 1 ประหยัดค่าใช้จ่ายคุณไม่ต้องเดินทางไกล 2 นะคะ เวลาคุณมีปัญหาใดๆหรือว่าเวลามีลูกค้าหรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่ครูสามารถที่จะดูแลเธอได้นะคะสามารถให้คำแนะนำนะคะหรือว่าไปมาหาสู่หรือว่าเธอมา train มือนะคะลูกศิษย์ลูกหานักเรียนมาสามารถมา train มือได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะข้อดีของการที่เรียนกับเทรนเนอร์แล้วก็เรียนกับ มืออาชีพนะคะแถวบ้านใกล้บ้านอันนี้ก็คือ การเรียนนะคะสปาศีรษะเวียดนามจาก ร้านเฟื่องฟ้านะคะ Beauty Massage สุราษฎร์ธานีข้อมูลก็จะอยู่ประมาณนี้ใครสนใจนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทักใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วพบกันนะคะอีกหนึ่งอาชีพเป็นอาชีพทำเงินแล้วก็เหมาะมากสำหรับ สาวๆนะคะหรือว่าเหมาะมากสำหรับต่อยอดไม่มีประสบการณ์จับมือสอนนะคะคุณสามารถเรียนรู้ได้นะคะมีประสบการณ์ไว <laughs> เรียนรู้ไวมากนะคะอันนี้แนะนำนะคะเราก็สามารถต่อยอดเพิ่มยอดขายในร้านของคุณได้ อีกหนึ่งอาชีพนะคะที่แนะนำมากๆเลยนะคะใครสนใจก็สามารถทักกันคลิปนี้ไปก่อนนะคะคลิปหน้าฝากคำถามไว้นะว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสปาศีรษะเวียดนามครูมีคำตอบบ๊ายบาย